ฟังเสียงเครื่องนะครับ นิ่มๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ใบมีดนะครับ เร็วนะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะฮะอันนี้คือขึ้นลงตามมือนะฮะ ท้ายคือ4 โลนะฮะ ดูโฟวิวครับ อันนี้คือ2เพลาอันนี้คือเพลาเดียวครับล้อหน้าจะไม่หมุนนะครับ ดูสังเกตนะครับ อันนี้ใส่2เพลานะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับล้อหน้าก็จะหมุนนะครับ3 โล 4 โลครับ พวงมาลัยจะเป็น power นะครับ ระบบจะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังนะครับ ดูสังเกตพวงมาลัยนะครับ นิ่มๆเลยนะฮะ เพลาท้ายทำงานปกตินะครับรันไว้นะครับ ได้สักคู่หนึ่งแล้วนะครับเพราะรถมาจากข้างล่างนะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ สวัสดีครับ จากนัทนะครับ วันนี้นะครับนัทก็อยู่ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่นี่นะครับจัดจำหน่ายนะครับ รถไถรถเกี่ยวมือสองแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิดนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 091-861-1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063-313-0447 วันนี้นะครับนัดมีรถคูโบต้านะครับ L3408 DI นะครับมาแนะนำ1คันนะครับ รถคันนี้ถือว่าสภาพสวยบิวเช็คเรียบร้อยนะครับ ทางร้านเรานะครับเงื่อนไขนะครับ เราขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับ ไม่มีผ่อนดาวน์นะครับ หรือใครที่เงินขาดประมาณ 40,000 50,000 หรือไม่เกินแสนนะครับ ก็สามารถจัดลิสซิ่งนอกได้นะครับ เรามีบริการลิสซิ่งให้นะครับอ่ะวันนี้มีรถสวยๆ1คันนะครับเพิ่งบิวเสร็จ รุ่นนี้เป็น 3408 DI นะครับ ตัวนี้ประกอบนอกนะครับ เป็นรถน่าใช้นะครับ เรามาเก็บงานทำสีใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเหลวสติกเกอร์ใหม่แผ่นหลังคาใหม่ครับ ยางหน้าใหม่1คู่นะครับ ส่วนยางหลังก็เดิมครับ ยางหลังประมาณ 75% นะครับ รถคันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ 3,520 ชั่วโมงการทำงานครับ 3,520 ชั่วโมงการทำงาน สวยๆนะครับ ก่อนรีวิวการทำงานครับ ผมให้ลูกค้าได้ชมสภาพนะครับ แบบชัดเจนนะครับ เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจนะครับ ดูชุดท้ายครับ ตัวนี้เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนปรับตั้งนะครับ โซ่ข้างนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เราเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับถ้าเราไปซื้อนะครับ ตามสภาพนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาขายกันตามสภาพก็อยู่ที่ประมาณ 180,000 190,000นะครับ จากนัดเคยขายที่ราคา 230,000นะครับ เป็นรถบิวนะครับ วันนี้นะครับ ปรับราคาลงเหลือแค่ 210,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาแค่ 210,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับจัดส่งฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับรถรุ่นนี้ประโยชน์ใช้สอยเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นไปลงไร่นะครับไถสวนไถนาปั่นนาหรือว่าทางภาคใต้นะครับเอาไปใช้ใส่ตัวตัดหญ้าได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับนัทก็จะทดสอบนะครับรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆที่ติดตามทุกท่านได้ชมกันนะครับว่ารถสภาพเราพร้อมใช้ขนาดไหนนะครับอันดับแรกเลยนะครับคลัตช์นะครับนิ่มๆนะครับเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับทีมช่างเช็คให้เรียบร้อยนะครับหางนะครับไม่มีตกนะครับเราขึ้นไว้แล้วนะฮะฟังเสียงเครื่องนะครับ นิ่มๆนะครับตัวนี้ นะครับ ใบมีดนะครับเร็วนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องนะฮะอันนี้คือขึ้นลงตามมือนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เกียร์ที่ผมใช้คือ4 โลนะฮะ ดูโฟวิวครับอันนี้คือ2เพลาอันนี้คือเพลาเดียวครับล้อหน้าจะไม่หมุนนะครับดูสังเกตนะครับอันนี้ใส่2เพลานะครับ ครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับล้อหน้าก็จะหมุนนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะวิ่งนะครับต่อเกียร์ให้กับลูกค้าได้ชมกันเป็นการต่อเกียร์ low นะครับ1 โล 2 โล 3 โล 4 โลครับ พวงมาลัยจะเป็น power นะครับระบบจะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังนะครับ นะครับดูสังเกตพวงมาลัยนะครับ นิ่มๆเลยนะฮะ ก็ชัดเจนนะครับ เพลาท้ายทำงานปกตินะครับ ลูกปืนล้อนะครับแน่นๆนะครับ มาดูเครื่องยนต์ครับมาดูน้ำหม้อน้ำ อันดับแรกเลยครับ อันนี้คือเราสตาร์ท run ไว้นะครับได้สักครู่หนึ่งแล้วนะครับเพราะรถมาจากข้างล่างนะครับสังเกตดูนะครับพวกพลาสติกนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เราก็เลยไม่แกะออกนะครับก็เหมือนฉีกกล่องเลยก็ว่าได้นะฮะ เครื่องนะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ ทางทีมงานเรานะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับเราชัดเจนนะครับเช็คคือเช็คนะครับบิ้วคือบิ้วเก็บรายละเอียดคือเก็บรายละเอียดครับรถตัวนี้นะครับนัดประกันเครื่องยนต์นะครับการันตีหลังการขายให้3เดือนหลังการขายจัดส่งฟรี300กิโลเมตรแรกนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ออกผ่านธกส.เท่านั้นนะครับใครสนใจโทรที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 47 นะครับ อยากมาดูรถ อยากมาทดลองขับนะครับ ก็มาที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ท้ายคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
DJSR.com.